ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะต้นพันธุ์ปาล์มซีหราดนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็หลังจากที่เราดูเจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม ไปสอง อี พี แล้วนะคลิปนี้นะก็จะพามาชมต้นปาล์มกันบ้างนะครับ แปลงนี้นะในหัวแกปลูกพันธุ์ซีหราดนะซีหราดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เรียกว่าซีหราดแล้วกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสมัยนี้ก็จะมีซีหราดมิลเลนเนียมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่เป็นพันธุ์ซีหราดนี่ ดูนะนี่แต่วันนี้ก็จะแทงด้วยนะปาล์มไม่รู้ได้แทงเปล่านะคนแทงมาหรือยังผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะนี่ก็จะสิบโมงแล้ว นะโอเคนะนี่ลักษณะต้นเนี่ย พันธุ์ซีหราดนะครับ มืดฝนนิดนึงนะสีมันก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงก็ขออภัยครับ ลักษณะต้นทางก้านอะไรเอ่ยนี่ก็ทั่วไปนะเหมือนเหมือนกับปาล์ม ทั่วๆไปเลย นะแปลงนี้ปลูกค่อนข้างที่จะชิดนะเพราะว่าปลูกเสริมนะ ต้องย้ำว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูก เอ่อเสริม ปลูกเสริมคืออะไรนะปลูกเสริมก็คือเมื่อก่อนมันจะมีต้นใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะครับแล้วพวกต้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยก็โตขึ้นมาเป็นต้นนี้นะงงเงินหรือเปล่าเลย นั่นก็คือจะเป็นปาล์มสูงนะแล้วก็ได้ทำลายไปแล้วนะโดยการสับแปลงนี้นะโคตรแพงเลยนะการสับปาล์มเนี่ย เป็นไปได้แนะนำให้เจาะ ใส่ยาจะถูกกว่าเยอะนะโอเคมาดูสี ผลของซีหราดกันบ้างว่าเป็นยังไงนั่นนี่ เมื่อผลสุกเนี่ยก็จะเป็นสีออกแดงแบบนี้นะครับ มันจะแดงอ่อนกว่าสุราษฎร์สองนะที่ผมเคยถ่ายไปนะสุราษฎร์สองสุราษฎร์หนึ่ง เอ้ยสุราษฎร์สองนะ มันจะแดงอ่อนกว่านะสุราษฎร์สองเนี่ยมันจะเข้มๆนะนี่ดูด้วยสายตาเลยนะนี่ แต่นี่เป็นซีราดนะนี่ก็จะ อ่อนกว่านิดนึง นะอ่อนกว่าสุราษฎร์สองนะสุราษฎร์หนึ่งอ่อนสุดนะเป็นส้มอ่อนเลยสุราษฎร์หนึ่ง ผลที่ไม่สุกเนี่ยหรือว่าผลแก่เนี่ยก็จะเป็นสีออกแบบนี้นะสีออกม่วงๆนะ ม่วงๆเหลือบดำนะไม่เชิงดำทีเดียวนะอันนี้ใกล้ไอ้ ถ้าผลแก่นะมันจะดำจัดนะนี่แต่นี้ออกจะม่วงๆน่าจะรอบต่อไปนะผลนี้นี่ก็คือ ผลที่จะแทงในรอบนี้นะครับ ก็สิบห้าวันตัดครั้งหรือว่ายี่สิบวันตัดครั้งก็ได้นะแต่ของในหัวเนี่ยยี่สิบวันตัดครั้งหนึ่ง นะครับนี่ต้นนี้ก็สองสี่ หก แปด เก้า ประมาณสิบทลายนะต่อต้นนะ ก็ได้ตัดเรื่อยๆนะแปลงนี้ใส่ปุ๋ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ รอฝนนะใส่ปุ๋ยรอฝนนะฝนก็ไม่ตกนะเมื่อคืนตกสักที โอเคมาดูต้นอื่นกันบ้าง เนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะชิดนะแล้วก็การตัดหญ้าเนี่ยทำให้พวกทางพวกนี้เสียหายนะรถไถตี พังเสียหายเลย นะ ปลูกชิดก็ไม่ค่อยดีนะแปลงนี้น่าจะ แปดจุดห้า หรือ แปด นี่แหละ ระยะห่างที่ปลูกนะ จากนี้ไปนี้นะน่าจะแปด แปด แปด แปดแหละ นี่ต้นนี้ก็ ใช้ได้นะซีหราดนะ รู้สึกว่ามันจะดีกว่าสุราษฎร์เจ็ดนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะ ดีกว่าร้านสุราษฎร์เจ็ด เอ่อร้านนอกนะผมใช้ว่าร้านนอกนะแต่ถ้าศูนย์วิจัยเนี่ยสุราษฎร์เจ็ดดีกว่านะดีกว่าซีหราดตัวนี้นะ ความสวยของผล ทลายนะ นี่ ไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่จะปลูกนะ ก็ราคาต้นเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วนะร้อยร้อยยี่ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะในยุคนี้ นะแต่ยุคเมื่อก่อนก็ร้อยสิบนะร้อยสิบร้อยเดียวนะที่เคยซื้อมานี่นานแล้วนะปลูกนานแล้ว มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะถ้าเราจะปลูกปาล์ม เอ่อเสริมนะปลูกเสริม เสริมต้นใหญ่นะ มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันก็คือไอ้ปาล์มพวกนี้นะมันจะค่อนข้างที่จะทดไปปีนึงเลยนะ นะเหมือนกับมันทดนะ บอกไม่ถูก แต่ว่ามันเหมือนกับมันชะงักการเจริญเติบโต นะประมาณสักปีหนึ่งได้มั้งที่ดูดูมานะ ชะงัก มันจะใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ค่อยให้ผลนะ แต่เมื่อได้รับแสงแล้วนะปีต่อไปนะมันจะ เมื่อผ่านไปสักปีเนี่ย เมื่อได้รับแสงรับธาตุอาหารเต็มที่แล้วมันจะแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่ดกนะ มันจะแบบว่าพลุ่งพล่านนะพลุ่งพล่านนี่ดู นะต้นนี้ก็จะดกซะเหลือเกิน นี่ ก็จะมีลักษณะเม่นเยอะมั่งนะครับมันคล้ายๆกับสุราษฎร์เจ็ดนะเม่นค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่ ถ้าไม่ได้เอ่อ ธาตุอาหารที่ครบถ้วน นะครับก็สามารถปลูกได้นะสำหรับใครที่จะลดต้นทุนนะไม่อยากใช้แมคโครสับ เอ่อสับหรือว่าล้มล้มต้นปาล์มใหญ่ๆเนี่ยปลูกเสริมได้นะนี่ ผมเห็นที่เขา นักวิชาการนะบอกว่าเอออย่าไปปลูกเสริมเลยนะ แสงแดดก็ไม่ได้นะครับ รากต้นใหญ่แย่งต้นเล็กกินหมดนะนี่ก็ลองทำดูแล้วนะแบบนี้ปลูกเสริมก็นี่ครับ <laughs> ผลผลิตก็ได้นะ เมื่อเรากำจัดต้นใหญ่ไปแล้วเนี่ย มันก็จะ เติบโตปกติของมันนะครับมันก็มีชะงักสักปีนึงนะต้องทำใจนะช่วงปีแรก นะพอเราล้มออกไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะชะงักนิดนึงนะอาจจะน็อกแดดบ้างน็อกฝนน็อกปุ๋ยบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรนะปลูกได้นะเป็นการลดต้นทุนที่ดีเลยนะ นี่ ก็ดกดีนะไม่เห็นมีปัญหาหาอะไรเลย สามารถปลูกได้นะนี่ ต้นนี้ก็มี เริ่มออกมั่งแล้วนะ ใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปเลยนะครับอย่าตกใจนะแรกๆเออทำไมปลูกเสริมแล้วมัน มันไม่ออกเลยมันลีบมันแกรนมันแคระมันกลันอะไรพวกนี้นะ ก็อย่าไปตกใจนะใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะมันออกมาเองนะครับ ตอนแรกๆตอนเล็กๆเนี่ยมันอยู่ใต้ต้นใหญ่นะที่เราปลูกเสริมเนี่ยมันก็อาจจะได้รับแสงแดดไม่เต็มที่ นะ แต่เมื่อได้รับแสงแดดเต็มที่อะไรแล้วเนี่ยมันปรุงอาหารปรุงอะไรเต็มที่มันก็จะทะลักทลายแบบนี้ <laughs> ถ้ามันจะพุ่งพล่านนะ นี่ เหมือนตอนแรกๆช่วงปีแรกๆเนี่ยที่เราเอาต้นใหญ่ออกแล้วมันมันไม่เป็นเลยนะแปลงนี้ แปลงนี้ไม่รู้กี่ไร่นะแต่ว่าได้ พอเสมอกระบะฟอร์ดเรนเจอร์นะได้นิดเดียวจริงๆนี่ฟอร์ดเรนเจอร์เรานะที่เราบรรทุกกันแรกๆนะได้นิดเดียวนะ แต่พอทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งนะได้รับ แสงเต็มที่นะโอ้โหนี่ดู ทะลักทลาย นะทลายอาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าก็ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะดี นะ เน้นดกนะไม่เน้นใหญ่ นี่ถ้าอยากให้ใหญ่ก็อัดปุ๋ยเข้าไปอีกนะฝนดีๆก็อัดเข้าไปเลยนะนี่ ก็มีบ้างนะเป็นแบบนี่ คล้ายๆเลยนะซีดาดกับเจ็ดเนี่ยคล้ายๆกัน นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสั้นๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่หาข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์ปาล์มซีหราดนะปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นซีหราดมิลเลนเนียมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะก็ปลูกกันได้นะครับ คล้ายๆสุราษฎร์เจ็ดนะครับ ถ้าเจ็ดแต่แต่ผมมองว่าสุราษฎร์เจ็ดในศูนย์วิจัยดีกว่านิดนึง นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง gun gulf ลูกชาวสวนด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม